บุฟเฟ่พรีเมียม คุณต้องคิดถึงไฮโซซูชิ และอาโรอิซูชิ ภายใต้คอนเซปต์ ตรงไปตรงมา ใจเขาใจเรากุ้งโบตันโฮโตเตะแซลมอน ใหญ่ ๆ แบบนี้จะกินเท่าไหร่ก็ได้ จะกินวากิวย่างแจ่ว หรือจะกินย่างเกลือแบบนี้ จากออสเตรเลีย เอ ซี จะกินเท่าไหร่ก็ได้ ปลาไหลญี่ปุ่นเสิร์ฟซาซิมิเป็นตัวแบบนี้ จะกินเท่าไหร่ก็ได้ อันนี้ก็หวานไม่ใช่ย่อยปูดองซีอิ๊วเกาหลีก็มา โฮตาเตะนะจ๊ะ โบตันแซลมอน รสชาติแบบแซ่บสุดๆ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้ให้จิ้มด้วย อร่อยแบบสุดๆ จ้า คานิมิโซะส่งตรงคานิจากญี่ปุ่น คิดสูตรโดยเชฟซาโจหัวร้าน